สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ นี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนเมษายนนะคะ ก็ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนนะคะ ถ้าเดินทางกลับบ้านก็ ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดทุกอย่าง ช่วงสงกรานต์นี้ถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านก็ทำบุญกันนะคะ ทำบุญเสริมดวงกันเยอะๆนะ เพราะว่า ดวงของชาวเมถุนน่ะเริ่มจะดีขึ้นนะทั้งเรื่องการงาน <coughs> แล้วก็เรื่องเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องการทำบุญก็อย่าให้ขาดนะ ว่าดาวอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยคือจรเข้าราศีเมษเป็นมหาอุดนะคะ นะเป็นเหมือนกัน เกือบทุกราศีนะ อ่าแล้วก็ จรอยู่ในภพลาภะก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะ อ่าทีนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยจรอยู่ในภพวินาศ นะคะดาวพฤหัสจรเข้าภพสุภะอันเนี้ย อันเนี้ยดีนะคะนะโชคลาภชื่อเสียงเรื่องการงานก็คือมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ อืมแต่ว่ามันก็จะมี ข้อที่ต้องระวังก็เรื่องดาวเกตนะ ดาวเกตก็คือดาวครูบาอาจารย์นั่นแหละ นะคะอาจจะมีปัญหานิดนึงนะดาวเกตอยู่ที่ราศีตุลนะ เลือกไพ่มาละห้าใบ เดี๋ยวเราดูไพ่เศียรร้อยแปดกันนะคะว่าได้อะไร นี่นะคะเศียรพระวิษณุกรรมนะคะ นะหรือพระวิสุกรรมนะแล้วแต่คนเรียกว่าท่านมีหลายร้อยชื่อมากเลยนะคะ นะแล้วก็อันนี้เศียรพระประโคนทัพนะ อ่า เศียรพระประโคนทัพนะคะประวัติของท่านก็คือว่าเอ่อท่านเป็นผู้แบบประดิษฐ์พิณอะไรประมาณนี้นะคะเป็นผู้ประดิษฐ์พิณเครื่องดีดสีตีเป่าอะไรประมาณนี้เอ่อแล้วก็มีความเชื่อว่าท่านนะก็คือพระนาถมุนีก็คือเก่งเรื่องการขับร้องนะคะในหลายๆด้านนะ อ่านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะใบที่แปดสิบหกนะคะนี่คือเศียรของสุครีพนะคะนะสุครีพนะเป็นลูกของพระอาทิตย์นะคะแล้วก็เป็นทหารเอกของพระรามด้วย นะคะ อ่าแล้วก็เสร็จศึกก็ได้รับปูนบำเหน็จนะคะ นะเหมือนกับหลายๆหลายๆองค์นะ เออเหมือนกับหลายๆชื่อ ที่เขาได้รับปูนบำเหน็จกันนะคะวีรกรรมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็คร่าวๆนะคะทีนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะพื้นดวงอ่ะในเดือนนี้นะคะที่ดูโดยรวมๆจากดาวแล้วจากไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าชาวลัคนาราศีเมถุนนี่จะมีความโชคดีนะ นะคะจะมีความโชคดีเกิดขึ้นหนึ่งในเรื่องครอบครัว นะเรื่องครอบครัวเนี่ยเนี่ยก็คือคุณอาจจะได้คู่ดีคู่ที่ เอ่อเป็นกัลยาณมิตรอุดหนุนค้ำจุนกันนะคะอันนี้ถือว่าได้คู่ดีนะ แล้วก็ได้ครอบครัวดีนะยกเว้นสิ่งที่ไม่ดีคือจะเกิดขึ้นจากจิตใจภายในของชาวลัคนาราศีเมถุนเองที่แบบชอบแกว่งไปแกว่งมานะคะซ้ายทีขวาทีบางทีความมั่นคง มันมันไม่มันไม่หนักแน่นนะคะบางทีไม่หนักแน่นนะความรู้สึกไม่หนักแน่นนะคะมันก็ทำให้แกว่งไปแกว่งมานะ บางอย่างนะคะ อ่าแล้วก็ เรื่องงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะนะเมถุนจะได้ ค้นพบเรื่องงานถ้าใครทำธุรกิจนะคะจะมีแนวทางมีเพื่อนฝูงชักจูงไปหางานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะอ่าแล้วก็มีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพื่อนฝูงจะนำเงิน นำงานมาให้นะเป็นงานที่คุณอาจจะชอบอยู่แล้ว ก็สามารถทำต่อไปได้ แล้วก็อาจจะมีอีกอย่างนึงคืองานที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ทำเงินได้ดีนะคะ อันนี้ก็คือขอให้ศึกษานะคะ ให้ศึกษาหาความรู้ให้ถ่องแท้ในธุรกิจนั้นๆนะ เพราะว่าไพ่สรุปคุณก็ได้อันนี้ด้วยนะ ได้เศียรพระอิศวรด้วยนะคะ นะ คือยังไงคุณก็ต้องหาอยู่แล้ว เพราะว่าดูแล้วในเกณฑ์นี้ชาวลัคนาราศีเมถุนคนทำธุรกิจนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดธุรกิจได้เริ่มงานใหม่ นะคะ แล้วก็ได้ ได้ลูกค้าดีด้วยนะ ได้ลูกค้าได้คนติดต่อได้คนช่วยเหลือคนประสานงานคนนู่นนี่นั่นนะก็คือจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีกับกับเอ่อเกณฑ์ชะตา เพราะฉะนั้นธุรกิจครั้งนี้ อาจจะไปได้โดยที่มีครอบครัวหรือมีคู่ของคุณสนับสนุนนะคะ ก็ขอบอกเลยว่าให้ชาวลัคนาราศีเมถุนหนักแน่น หนักแน่นกับสิ่งที่ทำนะคะ หนักแน่นกับคู่ของคุณ แล้วก็หนักแน่นกับงานที่ทำนะคะ เอ่อชาวเมถุนนะทำอะไรทำได้หมดทุกอย่างนะ แต่ เอ่อบางทีสภาพในจิตใจจะเป็นคนแบบ เหมือนมันอ่อนแออ่อนไหวเหมือนลมอะนะ เพราะว่า อืม ก็จะมีธาตุลมอะนะของตัวเองอยู่ค่อนข้างเยอะนะ อ่า เพราะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น มันทำให้เราไขว้เขวในเรื่องบางเรื่อง หรือว่าเราทำธุรกิจลงทุนไปแล้วอย่างเงี้ย บางที ทำไปทำมา คุณก็จะมีปัญหากับหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจิตใจของเราบางทีมันมันมันโลเล นะคะ ในในบางช่วงจังหวะ แล้วก็เอ่อ จากที่ผ่านมาเนี่ย นะ เมื่ออดีตก็เอ่อชาวเมถุนก็เคยตัดสินใจผิดพลาดมาแล้วนะคะนะมีการตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหรือว่าเอ่อการทำธุรกิจนะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งใหม่ที่ดาวพฤหัสย้ายหลังจากที่วันที่ ยี่สิบเก้า นะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ ที่คุณจะเปิดธุรกิจใหม่นี่คว้าไว้ให้ได้นะคะนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ถ้าคว้าได้ครั้งนี้ก็ถือว่า เป็นโชคเลยนะ ถือว่าเป็นโชคใหญ่นะคะ เพราะว่าดวงดาวทุกสิ่งทุกอย่างเดินดี การงานเริ่มดีนะ มีลู่ทางเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องต้องคว้าไว้ให้ได้นะคะ อืม แล้วก็ไพ่สรุปนะ ไพ่สรุปเนี่ย คุณได้ หรือพระพระอิศวรใช่ไหม แล้วก็ได้ปู่ชีวโกมารพัฒน์เอ้ยไม่ใช่ชีวโกมารพัฒน์ขอโทษนะคะ เป็นปู่มุจลิน เบอร์สิบสี่นะคะ ปู่มุจลินนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ในเดือนเมษาเนี่ยนะคะ เอ่ออาจจะได้มีการเดินทางไกลนะ มีการได้ร่วมบุญหรือว่าตัวเองมีความคิดที่ว่าจะไปปฏิบัติธรรม อยากไปปฏิบัติธรรม อยากไปปลีกวิเวกเพื่อเพื่อหาตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณเอง หรือว่า คุณอาจจะมีเกณฑ์แบบอยากไปไหนคนเดียว นะอยากไปไหนคนเดียวอยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นคนเดียวโดยที่แบบไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้อะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนไปค้นหาโลกใหม่โลกที่คุณยังไม่เคยไปโลกที่คุณยังไม่เคยเจอแบบเนี้ยคืออยากออกไปสู่โลกกว้างอะที่ไม่ใช่แบบเราเราอยู่ที่เดิมแบบเนี้ยเหมือนมันจะมีแรงจูงใจแรงฮึดอะไรบางประการที่แบบอยากให้ชาวเมถุนนะออกไปสู่โลกกว้างแบบไปเที่ยวคนเดียว นั่งรถไปคนเดียวขับรถไปคนเดียวไปตรงไหนก็ได้ที่เรายังไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆคือมันจะมีแรงผลักดันตรงนี้ให้ชาวเมถุนไป นะคะแล้วถ้าอยากบวชก็คือให้บวชได้เลยนะเพราะว่าคุณต้องสะสมบุญเพราะว่างานมาเงินมานะคะนะแล้วก็จะทำให้เอ่อเขาเรียกหน้าที่การงานคุณนะดีขึ้นด้วยและอีกอย่างเมื่อกี้บอกแล้วเรื่องดาวเกตที่อยู่ในราศีตุลนะ คือ ตรงเนี้ย นะดาวเกตคือดาวครูบาอาจารย์นะคะ ให้ทำบุญเยอะๆนะให้ทำบุญให้นั่งวิปัสสนากรรมฐานให้บวชเนกขัมมะนะใครก็ตามที่ยังรู้ตัวว่าไม่เคยบวชพระเลยก็คือต้องบวชนะคะผู้หญิงคือบวชชีพราหมณ์เอานะคะมันมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมบุญแบบนี้และอย่างดาวเกตมาแบบนี้ด้วยคือคุณยิ่งต้องสะสมบุญบารมีนะคะ นะเพื่อที่จะทำให้กิจการของคุณดีขึ้นส่วนคนที่เอ่อยังทำงานประจำหรืออะไรแบบนี้นะก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะสมความปรารถนาจะได้เงินก้อนสามารถปลดหนี้ได้คือชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ทุกคนนะในช่วงเมษาเนี่ยนะเป็นต้นไปเนี่ย จะมีเกณฑ์ที่ได้เงินปลดหนี้ปลดสินได้มีสภาพคล่องที่ดีขึ้นอะไรที่มันผิดหวังช้ำมาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันจะมีสิ่งใหม่มาทดแทนให้ชาวเมถุนได้งอกเงยขึ้นมานะคะอันนี้คือไม่ต้องกลัวเพราะว่าดาวเดินดีนะแล้วก็ เอ่อชาวเมถุนอาจจะมีโชค นะคะอาจจะมีโชคก็ ให้ลองเสี่ยงโชคดูหรืออะไรดูแบบนี้นะคะมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะ อืม แล้วก็ส่วนเรื่องการเดินทางนะคะปลอดภัยแคล้วคลาดดี นะคะปลอดภัยแคล้วคลาดคือต้องทำบุญเยอะๆนะเมถุนนะแล้วเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเอ่อชีวิตเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะคะสุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้ได้นะคะสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้มีสิ่งที่ให้ต้องระวังก็คือช่วงล่างนิดนึงนะช่วงหัวเข่าข้อเท้ากระดูกอะไรพวกนี้นะคะที่เป็นเป็นช่วงล่างของเรา มีเกณฑ์ที่จะเจ็บนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะหรอกนะคะมันเป็นเกณฑ์ที่ต้องโดนนะวิธีแก้ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะให้ทำบุญนั่งสมาธิกรรมฐานวิปัสสนาอะไรก็คือทำเลยบวชอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแคล้วคลาดได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องความรักนิดนึงนะ ใครสนใจไปทริปที่กาญจนบุรีกับอาจารย์สองวันหนึ่งคืนในเดือนพฤษภาคมรับแค่สิบสองท่านเท่านั้นแล้วในทริปมีการเปิดไพ่เช็คดวงให้สอนนั่งสมาธิฟรีหน้ากากอนามัย face shield แอลกอฮอล์ผ้าเย็น snack box นะคะแล้วก็อื่นๆให้อีกนะคะใครสนใจติดต่อขอรายละเอียดได้ที่แอดมินเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของเรื่องความรักนิดนึงเนาะ ว่าได้อะไรคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ที่เลือกไว้ก่อนนะ อ่า ชาวเมถุนชาวเมถุน นะคะ เอ่อเรื่องความคิดนะคะความคิดเนี่ย เอ่อของชาวเมถุนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับเรื่องตัวเลขเรื่องเงินนะเรื่องสมบัติเรื่องเงิน เรื่องอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็มาพัวพันกับเรื่องความรักด้วย นะคะมีญาติผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะอาจจะแบบว่า เอ่อ หยิบยืมเงินผู้ใหญ่มาในครอบครัวเรามาจุนเจือครอบครัวเราหรือทำธุรกิจในครอบครัวอะไรบางอย่างก็คือต้องใช้ไปนะคะมันจะมีแบบแรงผลักดันบางอย่างที่ ผลักดันไม่ใช่สิแรงกดดัน ที่มันต้องทำให้ ลุล่วงประสบความสำเร็จอะนะคะอันนี้คือความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็คือเรื่องผลประโยชน์นั่นเองนะ อ่าคือเรื่องผลประโยชน์เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย คือ เราก็ วางตัวเป็นกลางแล้วกันนะบางที ทำอะไรให้มันถูกต้องชัดเจนนะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องของคู่ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไปยืมฝั่งผู้หญิงผู้หญิงไปยืมฝั่งผู้ชายอะไรก็คือต้องชัดเจนนะคะนะเพราะว่ามันมีเรื่องเรื่องผลกำไรกำไรผลประโยชน์อะไรมาเกี่ยวข้องนะ แล้วมีคนมีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นะแล้วก็อืม เออ นี่นะในส่วนของของตัวเราก็เหมือนกันนะเหมือนกันเลยก็คือ ชาวเมถุนอาจจะมีความลังเลเกี่ยวกับคู่ของตัวเอง นะแต่ว่าที่ยังไม่ไปทุกคนเนี้ยบางคนอะเมถุนอะก่อนหน้านี้อาจจะอึดอัด นะมีแฟนอึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเบื่อ สามีคนนี้จังเลยเบื่อภรรยาคนนี้จังเลย เบื่อแฟนคนนี้จังเลยแต่มันเลิกไม่ได้ มีความลังเลมันเลิกไม่ได้ไอ้ที่คิดแบบว่าจะมีกิ๊กก็ไม่กล้ามีเพราะกลัวบาปมันมีเลขห้าเกิดขึ้นนะคือดาวพฤหัสนะที่มันสว่างไสวคือยังมีดาวของครูบาอาจารย์นะคุ้มอยู่ก็เลย เหมือนกับว่าในตำแหน่งความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็คือยังไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันผิดศีลข้อสามมากนัก แต่ให้เป็นแบบว่าคุยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีๆมีนะคะนะนะเพราะว่ามันมีมันมีเลขหกเนี่ย เนี่ยนะคะหกดอกจิกเกิดขึ้นนะอาจจะแบบว่ารู้สึกดีๆกับเพื่อนร่วมงานคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นอะไรเงี้ย พอใจเขาอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นอย่างอื่นมัน มันเป็นไปไม่ได้ไงเพราะว่าถ้ามีคู่แล้วเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ายังไงก็ยังมีจิตใต้สำนึกที่ยังโอเคอยู่ นะคะก็น่าจะหยุด ไว้แค่จุดตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะอ่าก็คือคนที่ มีคู่แล้วของชาวลัคนาราศีราศีเมถุนนะคะก็คือให้ระวัง นะคะหนึ่งก็คือเรื่องความรักมักมากับเรื่องผลประโยชน์อันนี้คือต้องต้องระวังไม่เราได้ บางทีเราก็เสียอะไรแบบนี้นะคะนะก็ให้ให้ดูไว้ดีๆแล้วกันนะคะ อืมเอ่อ ความรักของชาวเมถุนนะ คู่จะอุดหนุนแล้วคือคู่จะนำเขาเรียก นำพาทิศทางหรือเป็นเป็นคู่ที่อุดหนุนจุนเจือเรื่องเงินเรื่องทองให้นะเนี่ยขึ้นตลอดเลยนะคะ นะ ขึ้นตลอดเลย นี่นะคะ ก็ให้ระวังคนเข้ามาเกี่ยวพัน เรื่องความรักเรื่องเงินอะไรด้วยนะรู้สึกมันจะขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเยอะมากแล้วก็เรื่องเพื่อน เพื่อนก็เยอะนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังนะเรื่องเพื่อน นะคะเรื่องเพื่อนเรื่องญาติพี่น้องนะอาจจะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือว่ามีบางประการที่คือเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วแล้วมันเหมือนว่าเป็นจุดร้าวฉานที่ทุกคนต้องเก็บไว้อะแล้วพูดไม่ได้อะไรประมาณนี้มันเหมือนก้นบึ้งที่แบบ ฉันเจ็บปวดกับคำพูดของญาติเธอจังอะไรเงี้ยแต่พูดไม่ออกเหมือนที่บอกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอึดอัดก็ไปไหนไม่ได้ก็จุกอกอยู่แบบนั้นอะอ่าแล้วทางออกเนี่ยบางทีมันก็จะไปคิดในทางที่ผิดไงนะเพราะฉะนั้นคนเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตชาวเมถุนมากเลยนะนะญาติพี่น้องคือเอ่อให้ไต่ตองให้พิจารณาให้ ให้อะไรล่ะ ให้ใช้คำพูดดีๆก็แล้วกันนะประมาณนี้นะจะได้ไม่ต้องมีปากเสียงอะไรกันนะคะ แล้วทีนี้ในส่วนของเรื่องคน เอ่อ คนโสดแล้วกันนะ คนโสดอ่ะก็มีเกณฑ์ที่ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจแต่ว่า นะ รักครั้งเนี้ย นะคะอาจจะต้องดูไปก่อนนะ นะคะยังมีความแบบว่าไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะยังมีสิ่งที่แบบคลุมเครือที่เราไม่รู้ของเขาอะค่อนข้างเยอะแต่ว่ามีคนเข้ามาจีบเยอะมากเนี่ยสามสี่คนเนี่ย ประมาณเนี้ยนะมีทั้งหนุ่มมีทั้งอายุมากมีทั้งอะไรพวกอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนแนะนำให้รู้จักอะไรพวกเนี้ยคือจะเข้ามาหรือเจอกันโดยบังเอิญก็จะมีเข้ามานะนะแต่ก็คือให้ดูดีๆนะคะแล้วก็ผู้ชายที่เป็นผิวขาวนะ ผิวขาวสูงนะคะแล้วก็มีเจ้าเนื้อนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับอ้วนสูงอ้วนเลยไม่ใช่นะก็คือมีมีเนื้อนิดนึงเจ้าเนื้อไม่ไม่ได้ผอมจนอะไรอย่างเงี้ยนะ คนเนี้ยนะคะจะเป็นเนื้อคู่นะแล้วก็คือครูบาอาจารย์หรือบุญเก่าอ่ะก็คือจะนำพามาให้เจอนะนะเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งตรงเท้าคนนี้แหละคือเนื้อคู่ นะคะนะคนนี้คือเนื้อคู่ อ่าตามไพ่นะแจ็คข้าวหลามตัดคือ คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของคุณที่จะนำพา เข้ามาแต่ว่าถ้าคุณมีครอบครัวแล้วเนี่ยก็คือ ต้องดูดีๆก่อนว่าเราติด <laughs> พันธะอะไรอะไรอยู่หรือเปล่านะบางทีมันมันมีคนมาคั่นกลางหรืออาจจะเป็นพ่อเราก็ได้ อาจจะเป็นพี่ชายก็ได้หรืออะไรก็ได้นะแต่คนนี้คือคู่นะทุกอย่างมีทางออกนะคะถ้าคนปัจจุบันไม่ใช่คู่ของเราเนี่ยเดี๋ยวก็มีทางออกไปเองนะคะเนี่ยเพราะว่าติดกันเลยตัวติดกันอยู่แบบนี้เลยแต่มันมีคนมาอยู่ตรงกลางนะแล้วอยู่ในตำแหน่งข้างล่างอยู่ตำแหน่งขาเท้าเพราะฉะนั้นคือคุณกับเขาเป็นคู่กันแน่นอนแต่ว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะต้องฟันฝ่านะกว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันอะประมาณนี้แต่เป็นคู่บุญนะอันเนี้ยตั้งแต่เปิดไพ่ป๊อกมาเนี่ยยังไม่ค่อยไม่ค่อยเจอไพ่ที่ออกแบบนี้แต่อันเนี้ยก็คือเมถุนน่าจะเป็นราศีแรกเลยที่แบบเจอคู่แท้เทวดานำพามาให้บุญนำพามาให้นะคะเนี่ยข้างนี้ก็มีหัวใจเขาอยู่ เขาพร้อมลุยเลยนะเนี่ย เนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเจอคู่แบบที่ที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะ คือคือพร้อมลุยพร้อมเจอกับปัญหาทุกทุกอย่างที่จะเข้ามาแล้วเขาเขาพร้อมที่จะรักคุณอะ เนี่ยพร้อมที่จะรักคุณพร้อมที่จะให้ให้ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณเลยนะคนคนเนี้ย นะคะแต่ว่าอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะนะเนี่ยเรื่องญาติพี่น้องอะไรประมาณเนี้ยนะเออให้ให้ดูให้ให้ดูแล้วก็เออเอาเก็บไปคิดมากๆถ้าเราถ้าเราเจอเนี่ยเราเจอคนแบบนี้ทั้งคนโสดแล้วคนที่แต่งงานแล้วนะคนแต่งงานแล้วก็อีกเคสหนึ่งคือต้องพิจารณาหนักมากเพราะว่ามีคู่แล้วถ้ามีลูกนี่หนักเลยนะคะก็ไม่ควรทำผิดศีลนะแต่ คนโสดยังมีโอกาสเลือก เลือกในเคสที่พูดเมื่อกี้นี้ได้ค่อนข้างเยอะมีโอกาสมีภาษีดีกว่า นะคะถ้าเจอแล้วก็ให้เก็บเอาไว้ดีๆนะอ่ะก็ จบคำทำนายในเดือนเมษายนของชาวลัคนาราศีเมถุนเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะในช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมนะคะส่วนใครที่กดติดตามอะไรแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเดือนหน้านะคะขอบคุณค่ะ